โอ้โมเดลน้องมีไอพ่นข้างหลังขึ้นมานะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็ระยะที่โคตรกว้างมากๆนะผมมาดู status น้องกันนะผมนะ น้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้มต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวที่ชื่อว่า Titan Bunny Cameraman นะครับผมตัวนี้นะครับน้องๆสามารถหาได้จากตัวกิจกรรม pass นะครับทุกคนที่มันอยู่หน้าสุดท้ายของ mission นะทุกคนนี่ event pass นะผมนะในสุดนะครับน้องๆจะได้เจ้า Titan Bunny Cameraman มานะครับทุกคนก็พี่ต้องขอบคุณน้องบุ๊กอีกครั้งนะครับที่เอาตัวนี้มาให้พี่รีวิวอีกครั้งนึงครับน้องบุ๊กนี่บอกเลยว่า สุดยอดนะผมนะทำภายในวันสองวันจบได้นี่ถือว่าสุดยอดมากๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูซิว่าตัวน้องนั้นจะตึงมือตึงเปี้ยขนาดไหนนะครับผมนะแล้วก็ตัวที่พี่จะเอาไปนะครับผมก็จะมีตัว Titan Bunny นะครับผมตัวเงินเนาะแล้วก็ตัวทางด้านของตัวคิวปิดจะเป็นตัวเปิดเกมที่ดีที่สุดสำหรับพี่นะครับแล้วก็เป็นตัวซินิเตอร์นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะไปกันเลย มาครับด่านที่เราเลือกก็จะเป็น Toilet City เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเราจะโหวตทางด้านของ Hard เหมือนเดิมนะครับผมคือเรามารีวิวตัวเนาะตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัวที่อยู่สุดของ part เนาะแต่ก็ลง Nightmare ไม่น่าได้อยู่แล้วนะผมดังนั้นเราก็จะมาเน้นดูตัวน้องกันว่าตัวน้องนั้นจะน่ารักแล้วก็ damage ตึงขนาดไหนมาถึงเริ่มเกมเลยเราก็วางก่อนเลยนะครับเป็นคิวปิดเหมือนเดิมนะ step เดิมใครมีตัวนี้ถือว่าโชคดีมากนะฮะตัวเปิดเกมชั้นดีเลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ไปหากันได้นะครับผมนะมาครับตอนนี้พี่ก็วางตัวน้องได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมทุกคน Titan Bunny Cameraman นะครับโอ้โหตัวยังใหญ่อะครับทุกคนอ๋อมันคือ Titan Bunny นะครับผมตัวเลยใหญ่ทุกคนดูดิตัวใหญ่มากนะผมเดี๋ยวเราจะหันหน้าน้องไปทางนั้นนะผมดูดิข้างหลังมีกระต่ายด้วยครับนี่ครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะโอ้เป็นการปล่อยลำแสงออกจากหน้าอกเหมือนกับไอรอนแมนเลยที่มันมีหน้าอกอะ <laughs> ทุกคนนะผมก็ status เริ่มต้นนะครับผมนะน้องก็ damage ห้าร้อยระยะสามสิบแล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า วินะเป็นตัว เอ โอ อี เนาะ cooldown เลยแบบน้อยมากๆนะผมแทบจะยิงตลอดเวลาเลยเงินเริ่มต้นวางหกร้อยเท่านั้นนะเป็นตัวไททันที่ใช้เงินเริ่มต้นในการวางโคตรน้อยครับทุกคนแล้วก็นี่คือโมเดลของน้องในร่างแรกนะครับทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปของน้องกันนะครับทุกคนใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมาดูโมเดลน้องด้วยนะทุกคนว่าจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับทุกคนปึ้งโอ้โหมีกล้องเพิ่มขึ้นมาที่หน้านะครับโอ้โหโคตรน่ารักนะผมแล้วก็ status ของน้องนะครับผมนะ damage ขึ้นมา หนึ่งพันแปดสิบ นะครับระยะ สามสิบห้า นะแล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นนะครับผมนะซึ่งเท่มากโอ้แล้วก็มีการยิง ยิงอะไรออกไปด้วยทุกคนดูดิเป็นแสงอะไรไม่รู้ออกมาด้วยครับโอ้โห คือตัวนี้พี่บอกเลยว่าโมเดลแม่งเฟี้ยวจัดนะผมนะโมเดลก่อนเลย status ช่างมันนะโมเดลเฟี้ยวมากนะผมเดี๋ยวเราลองดูขั้นต่อไปของน้องกันครับทุกคนนี่คือโมเดลนะเห็นเต็มๆนี่น่ารักมากนะครับผมทุกคนมาครับมาดูระดับต่อไปของน้องกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะอัพแล้วนะเงินอัพนะครับ สี่พันห้าร้อย นะมาดูน้องว่าจะมีโมเดลเปลี่ยนไปยังไงครับทุกคน ปึ้งอุ้ยมีอุ้ยมีหางว่าพี่ไม่รู้ว่ามันมีหางอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีช่องนี้ขึ้นมานะครับทุกคน แล้วก็ดวงตาเอ้ยพี่ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าเหมือนกับน่าจะมีหางขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมี damage ที่มันบอกระยะนะครับทุกคนคือพี่จะบอกว่าตอนนี้ damage ของน้องอ่ะทำจากสีชมพูด้วยแล้วก็ทำจากสีขาวด้วยนะซึ่งอย่างเฟี้ยวแล้วก็จะมีดอกซากุระพุ่งออกมาด้วยนะครับผมโอ้โห อย่างตึงครับทุกคน damage ของน้องตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปก็ว่าน้องจะสุดขนาดไหนนะผมนะนี่คือโมเดลของน้องในเลเวลสามนะครับทุกคนเห็นภาพไหมมาครับมาดูขั้นต่อไปของน้องกันนะครับทุกคนใช้เงินอัพถึง หมื่น นะครับแต่พี่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนในระดับไททันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมทุกคนสาม สอง หนึ่งโอ้โมเดลน้องมีไอพ่นข้างหลังขึ้นมานะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็ระยะที่โคตรกว้างมากๆนะผมมาดู status น้องกันนะผมนะ damage เป็น ห้าพัน ระยะ ห้าสิบห้า และ cooldown ศูนย์จุดสอง เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าโมเดลโคตรจะสวยทุกคนนะครับผมนะออร่าจัดมุ้งมิ้งจัดดีนะน้องไม่บินขึ้นมายิงด้วยนะครับผมนะก็ status level สุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาถึงข้อดีข้อเสียของน้องกันดีกว่านะครับทุกคนเอามาเอาข้อเสียก่อนละกันรอบนี้นะผมข้อเสียของน้องคือ damage damage น้อยนะครับผมนะแล้วก็มันเป็นไททันเนาะมันก็ควรจะ damage แรงกว่านี้นะผมแล้วก็เงินที่อัพมันอาจจะไม่คุ้มค่าพอหรือเปล่านะครับสำหรับ damage ที่ได้มานะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหรือว่าถ้าใครเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมอันนี้คือข้อเสียเนาะแล้วก็อาจจะลง Nightmare ไม่ได้นะเหมือนพี่รู้มาว่าอาจจะอันนี้คือพี่ก็ไม่ชัวร์ว่าน้องจะลง Nightmare ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ลองนะก็อย่างที่ต้นคลิปพี่บอกไปว่าน้องน่าจะลง Nightmare ไม่ได้นะผมนะสำหรับข้อดีของน้องนะครับผมหนึ่งเลยนะครับก็คือการโจมตีที่มันเขาเรียกว่าเป็น damage ซ้อน damage อะทุกคนสังเกตดูว่าน้องจะปล่อย damage อันที่อกใช่ไหมแล้วก็อันข้างบนมามันน่าจะเป็น damage สองทอดหรือเปล่าพี่ไม่รู้ว่ามันจะแบ่งคนละ สองพันห้าร้อย หรือเปล่าหรือว่ามันเป็น damage <laughs> อันเดียวแต่อันนี้คือเป็นออร่าเฉยๆพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็เงินเริ่มต้นของตัวไททันเนาะที่วางแค่หกร้อยเท่านั้นซึ่งมันถูกมากๆนะครับทุกคนก็มันถูกจริงนะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าน้องอยากเอาไททันมาช่วยทำ damage ต้นเกมอ่ะตัวที่เป็นไททันนะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมนะแล้วก็มาถึงโมเดลของน้องนะครับผมบอกเลยพี่ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับโมเดลตัวนี้นะพี่ไม่ได้อวยนะคือพี่ไม่ได้ชอบสีชมพูด้วยแต่พี่รู้สึกว่าการที่ทำน้องออกมาเป็นตัวไททันเนาะสังเกตสังเกตที่ผ่านมาเนาะตัวไททันอย่างอะสดิเตอร์ตัวเนี้ยมันก็จะมันทุกบางคนอาจจะมองว่ามันเท่แต่สำหรับพี่นะพี่ว่ามันรกไปหน่อยแต่ตัวเนี้ยมันเก็บองค์ประกอบได้ดีมากนะความเนี้ยบของมันเนี้ยบมากนะผมนะแล้วก็มีหน้าองค์หน้าอกแล้วก็มีความเงาของของหูเห็นปะคือมันเก็บได้เนียบมากทุกคนแล้วก็ด้วยความที่น้องเป็นสีชมพูเนาะมันจะทำให้ดูมุ้งมิ้งไปอีกนะครับผมสำหรับพี่โมเดลนั้นดีโคตรๆเลยนะครับผมทุกคน ก็กลับมาที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดทางด้านของกล่อง bunny สักหนึ่งกล่องนะคือพี่ได้มาจาก part เมื่อกี้ไม่รู้ซิว่าพี่จะมีโอกาสได้ ศูนย์จุดสอง ไหมแต่ก็บอกก่อนว่าไม่หวังนะครับผมมาเปิดกันขำๆนะผมโอ้โหเกลือก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับน้อง Titan Bunny Cameraman นะครับน้องๆทุกคนคิดเห็นยังไงกับน้องก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับหรือถ้าใครคิดว่าตัวน้องมันสามารถลง Nightmare ได้หรือว่ามีสูตรอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับพี่คือ Beyond โนหนึ่ง